สวัสดีค่ะ ช่องแนะนำรถมือสองสภาพดีมาแล้วนะคะ วันนี้มีรถคันใหม่มาแนะนำอีกเช่นเคย เป็นยี่ห้อ มิตซูบิชิ strata ค่ะ คันนี้เครื่องยนต์ 2.8 นะคะ รถปี 2539 หรือปี 1996 ค่ะ มาดูสีสันรอบคันนะคะ คันนี้เป็นสีเทานะคะ สีสันสวยงาม สีทำมาแล้วค่ะ มีริ้วรอยบ้างนะคะ ตามอายุการใช้งาน แต่ถือว่ายังสวยงามนะคะ สีทำมาบางๆ คันนี้ได้แม็กไลเนอร์ไปด้วยนะคะ ลอนกระบะสวยค่ะ ลอนกระบะไม่มีผุ รถรอบคันก็ไม่มีผุนะคะ ยางดีทั้ง 4 เส้นค่ะ ยางใหม่เลยนะคะ ดอกยางยังลึกเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กแต่งหล่อกันเลยทีเดียว ช่วงล่างแน่นๆนะคะ ขับขี่ดีค่ะ คัสซีสวยงาม คัสซีไม่มีผุ ช่วงล่างแห้งๆกันเลยทีเดียว พร้อมยางอะไหล่ไปด้วยนะคะ คันนี้ เดี๋ยวไปดูภาพภายในกันต่อนะคะ แผงประตูทั้งสองฝั่งสวยงามเลยนะคะ ไม่มีแตกหักค่ะ ประตูปิดแน่นปิดสนิทนะคะ เบาะมีขาดเล็กน้อยค่ะ เบาะเป็นกำมะหยี่นะคะ พวงมาลัย power แท้จากโรงงานเลยนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบค่ะ ไฟติดครบทุกดวง แอร์เย็นฉ่ำนะคะ เกียร์เข้าดีนะคะ เบาะมีเปื้อนเล็กน้อยนะคะ ไม่น่าเกลียดค่ะ คอนโซลสวยงามนะคะ ด้านบนหลังคาก็สวยงามค่ะ นี่นะคะ เรือนไมล์สะอาดๆเลยนะคะ เบาะแคปด้านหลังเป็นเบาะหนังค่ะ เบาะไม่มีขาด คันนี้เป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะคะ ใช้ได้นะคะ ทั้งสองฝั่ง ไปดูภาพห้องเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ 2.8 ค่ะ ขับขี่ดีนะคะ เครื่องแน่นๆค่ะ เครื่องเดินนิ่งๆเลย ห้องเครื่องสะอาดมาก น้ำมันเครื่องไม่พ่นไม่ไอนะคะ เดินทางไกลสบายหายห่วงแน่นอน ห้องเครื่องเดิมมากๆเลย รถไม่เคยชนหนักเลยนะคะ คันนี้ภาษีพรบปี 2568 ค่ะ เอกสารพร้อมโอนเป็นชุดโอนลอย ลูกค้านำไปโอนได้ปลายทางทั่วประเทศไทยเลยนะคะ คันนี้เจ้าของเปิดราคาอยู่ที่ 59,000 บาท ราคาต่อรองได้ค่ะ รถอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ถ้าท่านใดสนใจโทรสอบถามเจ้าของได้ที่เบอร์ 0805009870 ค่ะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ